จังหวัดนครนายก วัดอุดมธานี จัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัดอุดมธานี พระอารามหลวง จัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงอุดมธานี ยนต์วิถีลุ่มแม่น้ำนครนายก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดอุดมธานี พระอารามหลวง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก พระครูปริยัติโพธิสุนทร เจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายก เจ้าอาวาสวัดอุดมธานี พระอารามหลวง พร้อมคณะกรรมการ พี่น้องประชาชน ร่วมจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทง อุดมธานี ยนต์วิถีลุ่มแม่น้ำนครนายก โดยได้รับเกียรติจากนายสิทธิชัย สวัสดิ์แสง เป็นประธานในพิธีเปิดงานสืบสานประเพณีลอยกระทง อุดมธานี ยนต์วิถีลุ่มแม่น้ำนครนายก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยภายในงานนั้นทางวัดอุดมธานีได้จัดสถานที่ให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาลอยกระทงและร่วมเล่าขานตำนานแห่งสายน้ำลอยกระทงตามประเพณีโบราณบูชาพระและขออภัยครับ ลอยกระทงตามประเพณีโบราณบูชาและขอขมาพระแม่คงคาถ่ายรูปยามค่ำคืนสัมผัสประเพณีในอดีตณบริเวณท่าน้ำวัดอุดมธานีพระอารามหลวงพร้อมชมการแสดงจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมและผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์ของดีสี่อำเภอการแสดงดนตรีไทยร่วมสมัยการแสดงรำกลองยาวชมการแสดงพายเรือขับเสภาและร่วมสนุกกับการเล่นพื้นบ้านเช่นไม้โถกถกเดินกะลาม้าก้านกล้วยและร่วมรำวงย้อนยุคเป็นต้น โดยภายในบริเวณงานได้ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนตามมาตรการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีไทยด้วยวิถีใหม่สวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน News ยี่สิบสี่ สมบัติเนินใหม่รัชนนท์เนินใหม่ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน